ครับวันนี้มา สาธิตวิธีการใช้งานของอ่างเข้ามุม BerryBath K02 นะครับเป็นระบบน้ำวนนะครับระบบนวดด้วยฟองอากาศนะครับวิธีการทำงานนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ เจอหน้าจอนะครับหน้าจอเป็นโชว์อุณหภูมิน้ำในอ่างนะครับ ตัวต่อไปเป็นระบบนวดด้วยฟองอากาศนะครับ ทำงานทั้งหมด 12 จุดนะครับ ต่อไป เป็น ระบบน้ำวนเจ็ตนะครับหัวเจ็ตนะครับทั้งหมด 6 จุดนะครับ ปรับความแรงได้นะครับ เบาจนถึงแรงนะครับปรับความแรงได้นะครับตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟในอ่างนะครับเปลี่ยนอัตโนมัติ วนเรื่อยๆนะครับมีทั้งหมดประมาณ6สีนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวตัดอุณหภูมินะครับหรือเทอร์โมสตัทนะครับตัวนี้เรา ใช้ตั้งไว้อยู่ที่ 40 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานพร้อมกันทั้งหมดนะครับ